ขณะนี้ 13:35 นาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับเมื่อกี้หลวงตาท่านพักเท้าที่ร่มยางพารานะครับสวนยางพาราสวนนี้นะครับเนาะซึ่งอากาศร้อนมากนะครับ นี่ก็พี่น้องนะครับญาติธรรมที่ท่านมารอ ยกขึ้นพี่ที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับมีน้ำดื่มขนมนมเนยมาถวายท่าน2แพ็คจับไว้ก็ได้นะพี่นะแต่แพ็คเดียวยกขึ้นเลยครับ
ไว้นะผมจับไว้ก่อน จับไว้ก่อนนะ
สาธุสาธุครับผม
เลยครับ
สาธุสาธุ
ข้าว
นะครับอากาศร้อนมากครับวันนี้
จับน้ำยกขึ้นเลยจับน้ำยกขึ้นเลยครับ
เตรียมพร้อมเลยนะพี่นะ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ อากาศวันนี้38องศานะครับอุณหภูมิร้อนมาก นะครับเมื่อกี้หลวงตาท่านก็ได้พัก ผู้ติดตาม นะครับผู้ติดตามลูกศิษย์ลูกหาก็ได้พักด้วยนะครับเนาะ
บอกว่าเนาะ ขาวใส่รถเลย สวยแต่เลือกคนขาวกว่า มือนี้สวยไม่แดงก็เมื่อ กล้องแบบนี้นะ กล้องแบบน็อตเจ็บ อันไหน
ซึ่งอากาศวันนี้นะครับร้อนมากๆครับจะทำ นะครับ
แกะไปเมื่อเช้านี่
13:37 นาทีนะครับตอนนี้นะครับ
ฉันยังกินมันอยู่
13:37 นาที บ่าย 1:37 นาทีนะครับซึ่ง อากาศกำลังร้อนจัดเลยนะครับตอนนี้
โอ้โห เอานี่มันม่อนไป ที่ยาง
เอาตั้มถุงขาดซักแล้ว
ที่ยางม่วงในโต๊ะลงมาเนี่ย
ตั้ม พอดีเลยเรายังไม่ได้แกะ
นี่ท่านมารับพรจากหลวงตารอบหนึ่งแล้วมารอบสองมีมะขามมาถวายครับ
รอบ
รอบสอง
สอง
สาธุครับ
เอามะขามมา
มองหน้าหลวงตา
อยู่บ้านไหน
เห็นหน้า
บ้านไหนลูก
ยัง
หลวงตาให้พรอีก
อยู่บ้านวังยาว วิ่งกลับ
วันวังยาว
เดี๋ยวตอนเย็นไปทำวัดสวดมนต์ด้วยกันนะ
ตอนแรกน่าจะเจอหลวงตาก่อนนะครับ ตอนแรกน่าจะเจอหลวงตาก่อนยังไม่มีสิ่งของที่นำมาถวายท่านนะครับเนาะ ก็มารอบนี้มีมะขามหวานครับมา ถวายหลวงตา
ก็นั่งรถจอดอยู่
ครับ รอบแรกน่าจะเพิ่งไม่รู้ว่าหลวงตาผ่านนะครับ เดินผ่าน รอบนี้ก็ได้มะขามหวาน
ลืมโทรศัพท์ใช่อย่าลืมเดี๋ยวแล้วกัน
เอาแล้วเอาแล้ว เปลี่ยนจากฝาร่างเป็นคนไทยและ
ตอนนี้มีไทยก็ต้องเป็นไทยขัดอยู่
แล้วจะปั้นเข้าให้แล้วก็ไก่หนึ่งตัวลูก แล้วก็เอาไปขึ้นภูผายนตาชอบก็จะ แอบหนี้
อยากจะฟังอะไรนะไก่แก้วหรือแม่ กำพร้าไก่แก้ว
ไม่ที่บ้านนะคน
ไก่
ต้มไข่ให้
ถูกมาไกลทาง
ต้มของลูก
แต่เขียนทางหมด
ต้มแล้วใช่ไหม กับไข่ที่ไปเปล่ายืดตัวยืด
ไม่ใช่มันก็จะเป็นวิชาเลย
ต้มแล้ว
นั่นแหละ เขาถึงได้รู้ว่าเขาถึงได้ บอกว่ากระพร้าไก่แก้วเป็นกระพร้าแล้วไก่แก้วเกิดกับลูก
ไข่แก้ว
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแก้วสารพัดนึกเลย รับมุกไม่ได้เลยครับเอ้ยไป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 
ก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม ทางนี้สวนยางจะเยอะครับ สวนยางพาราจะเยอะครับตรงนี้
สมัยนี้เราเป็นหรือจะมองคักๆเนาะ เดี๋ยวซอยบ้านหน้าภาคพุทธ
ครับนี่ก็มี ญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับเป็นช่วงๆนะครับ ผู้ที่รู้ข่าวนะครับ สาธุครับสาธุวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับผม ครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับญาติธรรม ใกล้จะถึงแล้วนะครับแต่บรรยากาศวันนี้ร้อนมากๆครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะก็จะถ่ายทอดให้พี่น้องญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทาง นะครับในการจาริกธุดงค์ของตาบุญชื่นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม